ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ไม่อย่างนั้นอีธานวินเทอร์หรือ เอ็กซ์ ดี จะกดระเบิดฆ่าแม่ใหญ่
เอากดหน่อยนะจ๊ะรีบกดหน่อยแม่ยังไม่อยากตายกดหน่อยเถอะนะได้โปรดได้โปรดเอา เอา เอา
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อะไรอะ
มันออกลูกหลานออกลูกแล้วมาไล่กัดชาวบ้าน
ลูกหลาน
โอเกิร์กะ
โอ้
โรเจอร์ไอ้ลูกบักนี่มันบักเอกกว่าเดิมเลย
เอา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 
โอ้
ยอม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 
โอ้โอ้แม่ใหญ่
โอ้แน่นอน
น้องโลลิกับเฮฟวี่อยู่ไหน
เอาวันนี้เฮฟวี่บอกว่าท้องเสียเนื่องจากกินแซนด์วิชพี่ไอเนี่ยหมดอะหมดอายุอะ
ส่วนน้องก็ไปติดธุระต่างประเทศ
โอ้น้องโลลิก็ไม่มา
แล้ววันนี้เรียกแม่ใหญ่มาทำอะไรไม่ทราบ
พอดีวันนี้อยากให้แม่ใหญ่มาสร้างคอนเทนต์บางอย่างให้คนดูครับ
อืมสนามแบบนี้เกี่ยวกับการเออกีฬาหรือเปล่า
มันก็เชิงกีฬานะครับแต่เป็นกีฬาในร่มง่ายๆครับ
โอ้รู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้สิ
ใจเย็นครับแม่ใหญ่มันคือการสร้างบ้านครับแม่ใหญ่
โอ้อย่างนี้นี่เองงั้นเหรอ
ใช่วันนี้เราจะมาเออสร้างบ้านกันสามคนเราจะมาสร้างบ้านจากบล็อก Minecraft กันคุณแม่ใหญ่คอนเซปต์เราคือการสร้างบ้านครับแล้วเราจะมาดูกันตอนสุดท้ายว่าเราสร้างบ้านออกมาในสภาพแบบไหนกัน
โอ้มันต้องสวยแน่นอนเลยของแม่ใหญ่เนี่ย
ไอ้รอบที่แล้วแม่งยิงยิงฉันก็แบบไม่เหลือแม่งตัวพุนเป็นรูกระสุนเลยนะโซเจอร์
แกกินอะไรเหมือนอะไรเหมือนเคี้ยวๆแล้วอยู่นะเคี้ยวให้เสร็จก่อนเคี้ยวให้เสร็จ
จะปากเหม็นเออ
โอ้ถ้าสมมติว่าเสร็จแล้วเอาเงินเออมาด้วยนะหมื่นละ
เอาเงินไปช้อปปิ้งหมดภายในวันเดียวแน่นอนโอเควันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันคุณแม่ใหญ่แบบสนามนี้เป็นของทุกคนเลยอยากจินอยากอยากสร้างอะไรก็สร้างมาเลยครับจินตนาการไม่มีที่สิ้นสุดครับ
โอ้อย่างนี้นี่เองงั้นเหรอ
สร้างเลยครับอยากสร้างอะไรสร้างเลยครับ <laughs> อีธานสร้างบ้านบล็อกไหมครับ
โอ้สวยงาม
แม่ใหญ่ครับเราไปสร้างบ้านแม่ใหญ่โชว์นะครับ
โอ้ได้เลยสิจ๊ะ
คุณแม่ครับคอนเซปต์บ้านแม่ใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ
ทั่วไปอะนะไม่เอาแบบอลังการมากอะแต่ก็ต้องหรูๆอะไรอะนะ
อ๋อหรูๆคุณอีธานวินเทอร์ครับบ้านเป็นไงบ้างครับเสร็จแล้วเหรอ
เอาชีวิตรอดได้อยู่อะ
เหมือนบ้าน เอ็น พี ซี เลยนะครับ
แม่ใหญ่จะไม่เยี่ยมแพ้ใครทั้งนั้น อืมมันก็แปลกๆนะแบบคนที่แบบร่ำรวยอย่างฉันจะไม่ต้องมาสร้างบ้านอะไรแบบนี้ด้วยมันแปลกนะว่าไหมโซเจอร์
คุณแม่น่าจะคิดไปเองนะว่าคุณแม่รวยนะจริงๆคุณแม่อาจจะจนมากๆเลยก็ได้นะครับ
ครั้งก่อนคฤหาสน์เพิ่งพังไป
แบบจนโดยไม่รู้ตัวครับแม่
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะหลังจากพ่อหนุ่มเออคนคนหนึ่งเข้ามาในคฤหาสน์ฉันและฆ่าลูกสาวฉันไปถึงสองคนนะนะหน้าตาเหมือนคนที่สร้างบ้านหินตรงนั้นเลยอ่ะ
คุณแม่คิดไปเองก็ไม่น่าจะใช่นะครับ
แต่ว่าแต่วันนี้พ่อหนุ่มลีออนไม่มาหรอ
ไม่ครับลีออนเขาไปทำหน้าที่ต่อเขาเขามีงานเยอะวันนี้เรามาแบบสบายๆมาสร้างบ้านนะ
โอ้อยากให้พ่อหนุ่มลีออนมาจังเลยจะไม่สร้างบ้านแล้วนั่นอ่ะ
เอ้ยเราสร้างอะไรเกี่ยวกับ Minecraft ที่นี่มันจะไม่ปล่อยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ Minecraft ออกมาแน่ๆเหรอ
โอ้ไม่หรอกมั้ง
แบบ ยูดี พี หรืออะไรเกิดอย่างเงี้ยเราแบบเข้าเริ่มเข้าสู่โลกแห่ง Minecraft อะ
ไม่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 หรอกแต่แม่ไล่เองบ้านต้องหรูหราเป็นพิเศษ
โอ้ยสัตว์เกิดแม่ใหญ่
อ้าวโอ้โหมื้อเที่ยง
เราเริ่มเข้าสู่โลกแห่ง Minecraft แล้วเริ่มมีสัตว์เกิดแล้วโอ้คุณแม่ใหญ่ดูบ้านของอีธานวินเทอร์เลยครับบ้านเสร็จแล้วเร็วมาก
ว้าว
โอ้ยคุณแม่ถอนขน
ว้าวว้าวแบบ จวบจวบงอม
กินแม้กระทั่งสัตว์นะ
ใช่ดูเลือดสัตว์ด้วยอืมงวมงวมว้าอิ่มแล้วว่าไงเจ้าไก่น้อยอยากจะโดนหรือเลือดอีกตัวหรือเปล่า
เออใช่โซเจอร์แล้วว่าแต่อูดอูดหายไปไหน
อูดอูดจะมากับ heavy เสมอถ้า heavy ไม่โผล่มาอูดอูดไม่มีทางโผล่มาแน่นอนมันมาแบบ random มาสุ่มๆอ่ะอยากมาก็มา
อืม โอ้บ้านของฉันมันต้องงดงามที่สุดในโลก
บ้านของผมมีหลังคาด้วยนะ
โอ้
โอ้บ้านแม่ใหญ่ทำไมมันใหญ่ยังอ่ะ
หรูหรา ก็บอกแล้วไงจะต้องหรูหรา
ที่ใหญ่ตามชื่อจริงๆเว้ย
บ้านต้องใหญ่ตามงั้นอยู่ไม่ได้
น่ารักจังเลยอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้
แม่ใหญ่อย่าเข้าไปใกล้มัน
แม่ใหญ่ครับไอ้นั่นมันมันไม่ใช่ตัวที่แม่ใหญ่ควรจะชื่นชมมันเท่าไหร่นะครับ
เอ้า จวบมอม
ดูดเลือดไปกระทั่ง creeper กันล่ะ
โอ้รสชาติ creeper เหมือนรสชาติดินระเบิดยังไงก็ไม่รู้สิ ว่า
กำลังกินซุปอยู่ creeper ยึดบ้านแล้วแม่ใหญ่ครับมี creeper มายึดบ้านของอีธานวินเทอร์ไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวเราจวบ
โอ้ต่อยบ้านเป็นรูด้วย
อ้าว
โอ้
จวบจวบงอม โอ้
เพียงแค่การสร้างบ้านเขาไม่เข้าสู่โลกแห่ง Minecraft ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โอ้โอ้ผีมา
เอามันตบตูดแม่ใหญ่
แม่ใหญ่ เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นผู้พูดผีที่สิงสถิตอยู่ในที่นี่มั้ง
โอ้แม่ใหญ่ต้องจัดการแล้วนะครับช่วยไล่ไปดีครับ
โอ้ my god ผีโอ้พระเจ้า
สงสัยน่าจะเป็นเจ้าที่แถวๆนี้ไม่พอใจกับการสร้างบ้านของเรา
เออ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยบ้านโอ้
เออไม่ไหวแล้ว
ว้า น้ำ
โอ้โทษทีนะพอดีว่าผีมันดุร้ายเลยต้องใช้ลำแสงนิดหน่อยอะนะ
อ่า
อีธานวินเทอร์เศร้าแล้วอีธานวินเทอร์ไม่เป็นไรเนี่ยต้องสร้างสร้างใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะ
หรือจะอะไรไม่อยู่อาศัยอยู่บ้านฉันละฮะจะได้จุ๊บๆกันทั้งคืนเลย
หรือไปอยู่บ้านไม่ใหญ่ดีครับ
สยิวกิ้วอะ
โอ้
เอ่อการสร้างบ้านของเราอาจจะมีอะไรแปลกๆโผล่มานิดหนึ่งนะครับ
อ้าวอยู่คนเดียวพอนั้นบ้านแม่ใหญ่ก็จะให้สูงเกินซะจนหัวพวกเธอไม่วันติดอีกเลย
เอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยครับแม่ใหญ่
อ้าว creeper ผี
นี่มันวิญญาณ creeper นี่นะ
แป๊บหนึ่ง
โอ้ อะไรเนี่ยอ้าว
เอา ช่วยด้วยครับอีธานวินเทอร์
อย่ารอมาทางนี้
<laughs> ช่วยด้วยครับขอเข้าไปซ่อนหน่อยบ้านผมยังไม่เสร็จแม่
เอเอ
<laughs> เอาพวด
เอ
เอาพวดทีโอ้แม่ใหญ่เนื้อหมูออกมาแล้ว
โอ้ ทำไมหมูตัวนี้หนังเหนียวจังเลย
เอาตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยเอาไปกินนะครับ
จวบจวบอ่าเนื้อซีดหมดแล้วอ่ะทิ้งเริ่มกินเนื้อสัตว์แล้วมันน่าเบื่อโรเจอร์เออ
โอ้ย
จวบจวบจวบว่า
โอ้แม่ใหญ่ดูดเลือด
สร้างกระเพาะ สร้างวอลมาเรียการบ้านละ
<laughs> อีธานจะสร้างกำแพงกันไททันเหรอ
เออโอ้ไม่มีไททันตัวไหนที่สูงใหญ่กว่าพระแม่หรอกนะ
แม่ครับพวกนี้อะไรเนี่ยครับ
เอ้าไอ้พวกโอโซโครก
แต่เขาดูไม่ทำอะไรนะครับ
โอ้แน่ใจนะ
ใช่ครับเขาขอแค่อยู่ด้วยเฉยครับเขาเป็นมิตรมากเลย
โอ้แต่ก่อนอื่นนะโอ้กลิ่นตัวเหม็นมากเลยก่อนอื่นไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ
<laughs> ไล่ไปอาบน้ำก่อนเลยโอ้ยบ้านอีธานมี เอ็น พี ซี มาเกิดแล้วครับแม่ใหญ่
อ้าวโอ้สงสัยจะแบบไอ้นี่ไงเห็นบ้านหลังนี้แล้วนึกถึงหมู่บ้านของตัวเองเฮ้ยมีพ่อค้าซูชิด้วยแหละ
<laughs> พ่อค้าซูชิแม่ใหญ่ครับเกมผมเริ่มแหลกแล้วเพราะเราว่าเราเปลี่ยนแผนกันดีกว่าครับ
ทำอะไรอ่ะ
เราว่าเราลบบ้านเราสองคนดีกว่าไหมแล้วเราไปช่วยอีธานวินเทอร์สร้างบ้านพัฒนาต่อเพราะว่าดูเหมือนว่าบ้านอีธาน เอ็น พี ซี เขาชอบอยู่กัน
อ่ะแต่แม่ยังสร้างบ้านของตัวเองไม่เสร็จเลยนะ
แต่เกมมันจะหลุดแล้วนะครับ
เออแต่อย่างน้อยบ้านแม่ก็ยังมีหมูมาอยู่นะ
แม่ครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
เอาเอาบ้านฉันอ้า
บ้านแม่ใหญ่หายปั๊บเกมมันลื่นขึ้นเยอะเลยครับ
อ้า อ้า
<laughs> ไม่เป็นไรครับเรามาอยู่เรามาอยู่ด้วยกันดีกว่าครับมาแม่ใหญ่เข้ามาทุกคนต้อนรับแม่ใหญ่
โอ้ มาดูสวนๆแม่ใหญ่กับประตูสิ
<laughs> เข้าไม่ได้อย่าเปิดอย่าแง่ให้เข้าครับ อ่ะเข้ามาได้แล้วเข้ามาครับแม่ใหญ่ครับยินดีต้อนรับครับ
โอ้ลำบาก โอ้
เดี๋ยว
โอ้
ไอ้ตัวนี้ไม่กระโดด
<laughs> วิชายุทธวิชายุทธ
เอ็มบีซีมาจากหมู่อะไรนะมาจากวัดเส้าหลินแง่เลย
ใช่ครับที่นี่เขาฝึกวัดเส้าหลินกันแน่นอน
วิธีการฟาร์มฟาร์มแบบเส้าหลินวิธีการทำซูชิแบบเส้าหลินโอ้แม่ใหญ่รู้สึกฟินแล้วใครก็ได้ทำซูชิให้แม่กินที
เขาหลับอยู่คนทำอ่ะเขายังไม่ตื่นมาทำให้หรอกครับ เฮ้ยแม่ใหญ่
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้า
มีคนมาบุกมีคนจะมาบุกบ้านของพวกเราแม่ใหญ่
โอ้แค่สร้างบ้านเองจะมาบุกอะไรกันนะกันนะ
แม่ใหญ่ครับ
ปกป้องวีเลจ
แม่ใหญ่ครับช่วยหน่อยครับ
ด้วยพลังแห่งกรงเล็บแม่ใหญ่
ส่งแม่ใหญ่ออกไป ไปแล้วโอ้โห
เอา โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ยตัวทำลายมาแล้ว
ไอ้โตเจอร์ย้ายมันทำลายบ้านเลย
โอ้
แม่ใหญ่ครับมันส่งตัวยักษ์มาขวิดกำแพง
โอ้ไม่ดีเลย
โอ้ยโดนขวิดเลยมีพี
อะไร
เราไล่มันไปแล้วครับยังเหลือลูกตัวคีบมันนิดนึงครับนี่ไงออกไป โอเค
อ่ะ
สวยงาม
เรียบร้อย
บ้านเราปลอดภัยแล้วเราทำให้ชาวบ้านแบบเขาเกิดความภาคภูมิใจในตัวเราครับแม่คุณแม่ดูตอนนี้ดูเหมือนว่าชาวบ้านเขาจะเริ่มนับถือและเชื่อมั่นในตัวแม่ใหญ่แล้วว่าเขาจะแบบอยู่ที่นี่ได้
โอ้งั้นแม่อยากจะขอตัวไปสร้างเอิมอะไรอ่ะ เมืองใหม่ปราสาทใหม่ของแม่ใหญ่ได้ไหมอ่ะ
ไม่อยากจะสร้างเหรอครับว่าสร้างปราสาทที่เกมน่าจะหลุดเลยครับมันโล่งจังเลยครับแม่ใหญ่งั้นเอาเป็นว่าแม่ใหญ่สร้างฟาร์มให้แทนนี้ได้ไหมครับ
โอ้ฟาร์มแม่อยากจะทำธุรกิจเปิดฟาร์มปศุสัตว์
โรเจอร์มีมิสไซล์พุ่งเข้ามา
วิสัยอะอะไรนะ
นาซารู้ถึงการมีอยู่ของพวกเรา
โอ้ย
อะไรมันตุ้มตามมันนะ โอ้ยเซาลินเซาลิน <laughs> นี่ไงแม่ใหญ่นี่คือแครอท
เราถูกโจมตีวะโซเจอร์
โอ้แม่จะเปิดฟาร์มแครอทขายแล้วแม่ก็จะร่ำรวยจากการปลูกแครอท
สนใจเอาข้าวด้วยไหมครับ
เอาข้าวก็ดีนะว้าว
นี่ดูชาวนามามองแล้วเออฉันขอ
จะต้องมีเออ potato ด้วยนะทำเฟรนช์ฟรายอะไรพวกนั้นอร่อยมันบด
เอ้ย เอ้ยมันมีนกมากินข้าว
ข้าวแม่ชา
เดี๋ยว
ข้าวชา
นกพิราบมากินข้าวมันควรเป็นอีกาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยอย่ามา
นี่นี่นี่มาอ่านมากินผลผลิตเรางั้นเหรอแล้วนี่อะไรเนี่ยครับนี่มันสลามนี่
ใช่แล้วสลามตัวน้อย
เอ้ยสลามตัวนี้เขาเป็นมิตรตัวสีแดงด้วยสงสัยตัวสีแดงเลยโดนไล่มา
ผู้แตกต่าง
ใช่แต่ไม่เป็นไรเรารับทุกคนที่เป็นมิตรอยู่ด้วยกันได้นะอะไรเนี่ยมาอีกตัวแล้ว
เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยคนนี้เนาะเนี่ย
เอ้ยนี่มาตัวผู้ตัวเมียนี่นะ
โอ้โหย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านแห่งนี้
เจ้าบ้านอยู่ไหนอีธานครับจะเอาสลามสองตัวมาอยู่บ้านไหมเขาอยากจะอยู่ด้วยสองตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมีย
อ่ะ อ่ะก็ได้ก็ได้
โอเคอีธานวันนี้เขาใจดี
โรเจอร์ว้าวแม่ใหญ่เจอกับผลผลิตเมล็ดพืชใหม่
เดี๋ยว
<laughs> แตงโมนี่มันแหล่งอาหารชั้นดีชัดเรามีแหล่งอาหารแล้ว
ใช่แล้วธุรกิจเราจะต้องเบิกบานส่วนไอ้สามตัวนี้ก็อู้แต่ก็นอนอย่างเดียวเลยทำไมทำไมเขานอนอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยมีซอมบี้บอก
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อมีผีมีซอมบี้ตัวจิ๋วมาอาละวาดนะครับแม่ใหญ่
โอ้
เด็กน้อยเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงดูเธอเองนะโอ้ยโอ้ยดูเด็กเด็กดื้อ
<laughs>
อะไรนั่นอ่ะโอ้ my god โอ้ไม่นะหนูน้อย
ช่วยด้วยฉันกลายเป็นแตงโม
โอ้กินแตงโมมากไปก็เงี้ย
อ้าว อีธานแกไล่ไปแตงโมแล้วไม่ต้องห่วง <laughs>
โอ้แตงโมแตกอร่อยเลย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อะไรล่ะ
มันออกลูกหลานออกลูกแล้วมาไล่กัดชาวบ้านเฮ้ยแม่ใหญ่ช่วยด้วยไอ้ฉลามปลาบางทีมันกัดชาวบ้าน
ลูกหลาน ไม่
โอ้ยโซเจอร์
หมด
แล้วแม่ใหญ่ควรทำไงอ่ะ
ทำอะไรลง โซเจอร์มีพี่สายฟูเข้ามาทางนี้
ยิง
มา
โอ้ย
โอ้มันมันพยายามจะยิงกำแพงแต่กำแพงของบ้านอีธานวินเทอร์แข็งแกร่ง
มายิงมาอีกลูกแล้ว
อะไรนะ
โอ้
<laughs> โอ้กำแพงแตกโอ้โอมันเป็นฝีมือของไอ้พวกซอมบี้ครับแม่ใหญ่
โอ้ โอ้โอ
อ้าวมาไงเนี่ย
้
มันพังกำแพงมาไม่เป็นไรเราจะส่งหมัดเทวดาออกไป
วีเดียอยู่
<laughs> ก็แพ้ดาบอยู่ดี
โอ้โห โอ้เต็มเลยบ้านหน้าหมู่บ้าน
อ่า
หนีเข้าบ้านทันไหมครับ
ฉันเสียของ
แอบในบ้านแล้วครับ ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้เกิดกัน
โอ้
โรเจอร์ไอ้ลูกบักนี่มันบักเอกกว่าเดิมเลย
แม่ใหญ่ครับเข้ามาทำไมครับไม่ออกไปสู้เหรอครับ
ไม่แม่ใหญ่ไม่อยากเจ็บตัวโอ้ข้างนอกอยู่กันเต็มเลย
โอ้โอ้
เอา
ยกำแพงไททันแตกโอ้ยไททันขนาดยักษ์มาบ้านเรากำลังโดนบุกด้วยเหล่าซอมบี้
โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ใหญ่จัดการเอง
จัดการดีครับแม่ใหญ่ โอ้ย <laughs> ยิง <laughs> มันระเบิดกำแพงออกไปจนจะหมดแล้ว
เอา
<laughs> ถอยไม่มีใครมาช่วยเรา
โอ้ my god ลาก่อนแม่ใหญ่ไม่อยู่แล้ว
อย่าให้มาทำลายบ้านอีธานได้นะ
บัตรเองมันมาแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้โหแก๊กอ่า
อืม
โอ้
บาทพัง
ดูบ้านดูบ้านโอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โซเจอร์ฉันลืมไปเลยอ่ะว่าวันนี้แม่ใหญ่มีเออนัดต้องไปนี่นัดต้องไปช้อปปิ้งอะนะแม่ไม่อยู่แล้ว
บ้านดูบ้านแก๊กลงบ้านที
ลาก่อนบ้านแตก
แก๊สลงบ้านโอ้เหลือแต่ผลผลิตเหลือผลผลิตให้กับเรา
โอ้ยวิญญาณเจ้าที่ไม่พอใจอย่างแรงไง
คนทำซูชิยังหลับอยู่เหมือนเดิม
เฮ้ยโซเจอร์คิดว่าแม่ต้องแบบไงที่นี่เราลืมลืมไปเถอะนะเราคงไม่ได้ทำอะไรอีกต่อไปแล้วล่ะ
ไฟไหม เอาล่ะคนดูก็จบไปแล้วสำหรับการที่พวกเรามาสร้างบ้านใหม่ครับกันเกิดสงครามขึ้นเราจะรีบปิดแล้วเราจะรีบไปจากที่นี่
ใช่แล้วเราจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป
แค่เรามาสร้างบ้านเองแต่กลับมีสัมภเวสีมากมายที่สิงสถิตอยู่แถวนี้ออกมาไล่พวกเราไปเอาล่ะใครที่ดูมาจนจบพวกเราโซเจอร์แม่ใหญ่และก็อีธานวินเทอร์ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับและถ้าชอบอยากให้เราทำคอนเทนต์ Gmod อีกก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสามคนในการทำคอนเทนต์ Gmod ต่อไปนะจ๊ะมีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook อยู่ใต้คลิปสามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารพวกเราได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พวกเราเอาสิ
เอา
เออ
พวกเราสามคนต้องไปจากที่นี่ก่อนเจอกันใหม่
เออเรียบหมดแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
ไม่อยู่แล้ว
Shine through if you believe it's true. Baby, won't you let the light?
แกไม่ได้รายงานมาหรือว่าผีมันมันตามกินเชื้อคิโมจิด้วยนะ
ไม่มีรายงาน
เนี่ยทั้งท่อเนี่ยทั้งท่อมากันหมดเลย
โอ้
ออกไปจากที่นี่แล้วฉันไม่อยู่แล้ว
ถอยถอย
โอ้เต็มไปหมดเลยเต็มท่อ
ถอยกลับ
ยิงมันเยอะขนาดนี้ฉันเอาไม่อยู่หรอก
ปล่อยให้เขาจัดการ